มาเร็ว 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 มา สิพาไปเอางัวเร็วลูกเร็ว ม่อน ม่อน ม่อนมานี่ มา มา ขุนทอง ขุนทองมาแม่ ตังมาพี้ ตังมาพี้ เร็วเร็ว งัวสิเหยียบแล้ว เร็ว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  มาเร็ว มา มาพี้เร็ว มานี่ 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 มาลูกมา มาลูกมา มาเร็วเร็ว มาเร็วลูกมา ทำโคตร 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 มานี่ มานี่ ม่อนมาแล้ว มาเร็ว มา มาหลีกทางงัวเร็ว มาพี้มา เดี๋ยวงัวสิมาเหยียบเด้ มาลูกมา โห งัวมาแล้ว งัวมาแล้ว มา มาแล้ว มา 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 มาเด้อ งัวมาแล้ว งัวมาแล้ว มา มา ไป ทำโคตรหลีกทางงัวเด้อลูก เอาฟิว งัวสิเหยียบหัวเด้ ตาเปียกลุกเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวงัวสิเหยียบหัวลูกเด้อ เปียกลุกลุก โอ้ย เมื่อย ไปเข้าคอก ไปเข้าคอก ไปเข้าคอกลูก ไปเข้าคอก ไป ไปเข้าไป ไปเข้าไป มาเด็กๆ กลับบ้านเฮาเร็ว มาเร็ว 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 มา มา ตัง กลับบ้านปะ นี่ มา มา มาตุงมา ตุงมา ตังมา เปียก กลับบ้าน กลับบ้านแล้วเร็ว กลับบ้าน กลับบ้าน มา มา งัวเข้าคอกแล้วไปกินข้าวป้าบัดนี้ปะ มา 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 ปูนนะ <laughs> ปูนนะ เอ้า มาเร็วๆ ทำขุด ทำขุด พาน้องมาเร็ว ติ้ว มาเร็ว มาเร็ว มา มา เข้าบ้านเฮา กลับบ้าน กลับบ้าน ลูกละ มา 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 มืดแล้ว ตะเว็นสิตกดินแล้ว เร็ว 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 ทำขุด ขุนทอง เปียก ไป เฮา ตั้ง มาเด้อ มาเด้อ เปียว เปียว มา ไป กลับบ้าน กลับบ้านลูก กลับบ้าน ไป ไป มา มา มาเร็วๆ ทำขุดมา ทำขุดมา มา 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 มืดแล้ว มืดแล้ว ตะเว็นตกดินแล้ว อั่งเปา ไป กลับบ้าน ไปกินข้าว ทำขุด ทำขุด มาแม่ มาเด้อ กลับบ้านก่อนเด้อ มาเด้อ มาเด้อ ไปแล้วเด้อ ไป มาเร็ว